เรื่องของเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เรามาดูภาพกัน นะคะ ในเรื่องของเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการบอกความหมายความสำคัญของพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ของศาสนาที่เรานับถือนะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนลองดูภาพนะคะ จากภาพเนี่ยเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในพระพุทธศาสนามีเรื่องของอะไรบ้าง เราก็จะเห็นเกี่ยวกับในเรื่องของพระไตรปิฎกนะคะ พระไตรปิฎกคืออะไร นะคะ พระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตเนี่ยเราจะมาดูกันว่าองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งของศาสนานะคะ นอกเหนือจากที่เราจะต้องมีศาสนาแล้ว เรายังต้องมีในเรื่องของพิธีกรรมนะคะ ศาสนสถานรวมไปถึงเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆนะคะ และเราก็ยังต้องมีเรื่องของคัมภีร์ที่เราไว้สำหรับรวบรวมหลักธรรมคำสอนของศาสนา โดยที่พระพุทธศาสนานะคะ จะเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต โดยที่มีคัมภีร์เป็นตัวรวบรวมนะคะ ที่พระพุทธเจ้าเป็นศาสดา คัมภีร์ดังกล่าวมีชื่อเรียกว่าพระไตรปิฎกค่ะ ซึ่งในสมัยสมัยโบราณนะคะ จะมีการจดจาน จานคืออะไรคะเด็กๆ ไม่ใช่จานข้าวนะ จอจานสระอารอเรือ ก็คือการใช้เหล็กแหลมนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือไว้ในใบลาน ซึ่งจะ มีความไม่คงทนนะคะ ต่อมาก็ได้ รวบรวมนะคะ จัดพิมพ์แล้วก็รวบรวมไว้เป็นเล่ม รวมทั้งหมด สี่สิบห้า เล่มตามมาตรฐานนะคะ เรามาดูกันว่าพระไตรปิฎกคืออะไร
พระไตรปิฎกมาจากคำว่าไตรแปลว่าสามและปิฎกแปลว่าตะกร้า ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วหมายถึงตะกร้าสามใบ หรือคำสอนที่แบ่งออกเป็นทั้งหมดสามหมวดด้วยกันค่ะ
หมวดแรกก็คือพระอภิธรรมปิฎกนะคะ หมวดที่สองก็คือพระสุตตันตปิฎก แล้วก็พระวินัยปิฎกเป็นหมวดสุดท้ายค่ะ พระไตรปิฎกสำคัญอย่างไรนะคะ พระไตรปิฎกเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญหนึ่งของพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งไว้สำหรับรวบรวมหลักฐานคำสอนของพระพุทธเจ้า และก็พระสาวก ไว้เป็นแนวทางให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยนำไปประพฤติหรือปฏิบัตินะคะ แล้วก็เป็นเครื่องมือในการที่ช่วยให้สังคมได้ดำรงอยู่ได้อย่างเป็น ได้อย่างมีความสันติสุขนะคะ พระไตรปิฎกมีอยู่ทั้งหมดกี่เล่มคะ สี่สิบห้า เล่มด้วยกัน โดยแบ่งออกเป็นพระอภิธรรมปิฎกเนี่ย สิบสอง เล่มนะคะ ก็คือในเรื่องของอยู่ในเรื่องของหมวดหลักธรรมนะคะ เป็นคำอธิบายที่เป็นหลักวิชา ในหมวดนี้จะไม่เกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ต่างๆของบ้านเมืองนะคะ ส่วนหมวดที่สองก็คือพระสุตตันตปิฎก หมวดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า เล่มด้วยกัน ซึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของพระธรรมเทศนาคำบรรยายของพระพุทธเจ้า เรื่องเล่าต่างๆ ชาดกต่างๆ หมวดสุดท้ายก็คือพระวินัยปิฎกนะคะ มีอยู่ทั้งหมด แปด เล่ม หมวดนี้จะเกี่ยวกับข้อบัญญัติ เกี่ยวกับความประพฤติ ขนบธรรมเนียม ความเป็นอยู่ และการดำเนินกิจการของภิกษุหรือว่าภิกษุณีค่ะ นักเรียนคะเราได้เห็นกันแล้วนะคะว่าพระไตรปิฎกมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้า เล่มด้วยกันนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะมีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปมาก จึงได้มีการจัดทำแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะคะ ก็ได้มีการนำเอาพระไตรปิฎกมาเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลแบบออนไลน์ เพื่ออะไรคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะคะ พุทธศาสนิกชน ให้ได้ไปสืบค้นหรือไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระไตรปิฎกได้สะดวกขึ้น ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างข้อมูลนะคะ ที่ครูพี่แอนนำเอามาจากเว็บของพระไตรปิฎกออนไลน์ค่ะ ค่ะนักเรียนคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของพระไตรปิฎกไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันก็คือในเรื่องของการละเว้นการทำความชั่วนะคะ สอนให้ทำความดี แล้วก็สอนให้ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ แต่ก่อนที่นักเรียนจะได้ไปศึกษาหลักธรรมสำคัญ อย่างที่เมื่อกี้ครูพี่แอร์ได้บอกไปแล้วนะคะ ซึ่งหลักธรรมพวกนี้ล้วนมีประโยชน์ต่อการดำเนิน ดำเนินชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้นนะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนต้องศึกษาถึงในเรื่องของการมีศรัทธา ศรัทธาในอะไรคะ ในพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยคืออะไร นักเรียนได้ศึกษามาแล้วตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง กับป สอง พอจำกันได้ไหมคะ การศรัทธาในพระรัตนตรัยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันเรื่องว่าพระรัตนตรัยแปลว่าอะไร แปลว่าดวงแก้วอันประเสริฐสามประการนะคะ ได้แก่พระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสงฆ์รัตนะ หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่เราเรียกกันว่ารัตนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะคะ มีค่าสูงแล้วก็หาได้ยากยิ่งค่ะ ศรัทธาในพระรัตนตรัยนะคะ มีในเรื่องของความเชื่อถือนะคะ การปฏิบัติตามศรัทธาแล้วก็ในเรื่องของความเลื่อมใสค่ะ เพราะอะไรคะเราถึงต้องมี ศรัทธาในพระรัตนตรัย ศรัทธาแปลว่า ความเชื่อถือ ความเลื่อมใส ความเชื่อมั่นต่อสิ่งดีงาม เมื่อไหร่นะคะที่เรามีความศรัทธานะคะ เราก็จะมีความเชื่อมั่น เลื่อมใส ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยตั้งใจศึกษา ศึกษาในเรื่องของอะไร ศึกษาในเรื่องของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราตั้งใจศึกษานะคะ เราก็จะเกิดความเข้าใจ เกิดปัญญา แล้วเราก็จะเห็นคุณค่า สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะนำไปปฏิบัติใช้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราด้วยความเชื่อมั่นมากขึ้นค่ะ ศรัทธาในพระรัตนตรัยนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ สาม สิ่งด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือในเรื่องของรัตนะดวงที่หนึ่งค่ะ ก็คือในเรื่องของพระพุทธ หรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยทรงค้นพบสัจธรรมนะคะ โดยการตรัสรู้ แล้วก็ได้นำหลักธรรมคำสั่งสอนนะคะ มาสั่งสอนศาสนิกชน ให้รู้ตามพระองค์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถแสดงความศรัทธาต่อพระพุทธได้ โดยการที่เรา ปฏิบัติตนต่อพระพุทธดังนี้นะคะหนึ่งก็คือระลึกถึงพระคุณอยู่เสมอเคารพกราบไหว้บูชา ศึกษาพระจริยวัตรแล้วก็นำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตค่ะ ศรัทธาดวงที่สองนะคะก็คือศรัทธาในเรื่องของพระธรรมก็คือรัตนะดวงที่สองนะคะ พระธรรมคืออะไรก็คือหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นความจริงโดยธรรมชาตินะคะในเรื่องของคำสั่งสอนซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้แล้วก็ค้นพบแล้วก็ได้ นำสิ่งเหล่านี้นะคะมาสั่งสอนแก่ศาสนิกชนซึ่งเราสามารถแสดงความศรัทธาต่อพระธรรมได้โดยการที่ระลึกถึงพระคุณของพระธรรมนะคะศึกษาเรียนรู้อยู่เสมอนะคะแล้วก็นำแล้วก็ปฏิบัติตนตามคำสอนในพระธรรม สุดท้ายแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าถึงพระธรรมนั้นด้วยค่ะศรัทธาดวงที่สามนะคะก็คือศรัทธาในเรื่องของพระสงฆ์นะคะซึ่งถือว่าเป็นรัตนะดวงที่สามพระสงฆ์เป็นเป็นใครพระสงฆ์เป็นใครคะนักเรียน เป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะคะหรือว่าเป็นนักบวชของพระพุทธศาสนานั่นเองพระสงฆ์ทำหน้าที่อะไรคะทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนาด้วยการศึกษาหลักธรรมปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะและก็นำหลักธรรมนั้นมาสั่งสอนพุทธศาสนิกชนอีกทีนึงซึ่งเราสามารถแสดงความศรัทธาต่อพระสงฆ์ได้โดยการปฏิบัติดังนี้นะคะ ระลึกถึงพระคุณของพระสงฆ์เคารพกราบไหว้บูชาทำนุบำรุงท่านด้วยปัจจัยสี่นะคะแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนที่ดีของพระสงฆ์ค่ะ ที่เราได้เรียนรู้กันมาในคลิปนี้นะคะซึ่งว่าด้วยเรื่องของพระไตรปิฎกซึ่งถือว่าเป็นคัมภีร์ในการรวบรวมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่หมวดด้วยกันคะ ถูกต้องค่ะสามหมวดด้วยกันนะคะอะไรบ้างจำได้ไหมคะพระอภิธรรมปิฎกพระสุตตันตปิฎกแล้วก็พระวินัยปิฎกนะคะ สำหรับพุทธศาสนิกชนนะคะมีบทบาทหน้าที่หนึ่งก็คือการศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะซึ่งหลักธรรมคำสอนเนี่ยก็จะถูกรวบรวมไว้ในพระไตรปิฎกที่เมื่อกี้เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะแต่การที่เราจะศึกษาหลักธรรมได้อย่างเข้าใจถ่องแท้แล้วเนี่ยแล้วก็สามารถนำไปใช้หรือว่าปฏิบัติได้จริงเราจะต้องเริ่มต้นจากการที่เรามีความศรัทธาซะก่อนนะคะซึ่งศรัทธาแรกสุดที่พุทธศาสนิกชนต้องมีก็คือ ก็คืออะไรคะ ก็คือศรัทธาในพระรัตนตรัยหรือว่าเราศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นั่นเองค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะครูพี่แอร์ก็มีกิจกรรมทำเพลินมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะกิจกรรมทำเพลินมีโจทย์อยู่สองข้อด้วยกันนะคะเด็กๆก็คือข้อที่หนึ่ง ให้บอกวิธีปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงความศรัทธาในพระรัตนตรัยนะคะแล้วก็ข้อที่สอง ถ้าคนส่วนใหญ่ในสังคมไม่รักษาศีลห้าจะเกิดผลอย่างไรนักเรียนเขียนคำตอบนะคะแล้วก็นำคำตอบนี้ส่งกับคุณครูผู้สอนสังคมของเราได้เลยนะคะนักเรียน วันนี้นะคะครูพี่แอร์มีคำสอนจากหลวงพ่อจรัญมาดังนี้ค่ะ พระรัตนตรัยเป็นเพียงชี้ทางแห่งความดีเท่านั้น เราไม่ประกอบกรรมดีด้วยตัวเราเองแล้ว จะไปสวดมนต์อ้อนวอน หรือบูชาท่านด้วยอามิสที่มีค่าเพียงใด ท่านก็ไม่อาจเป็นที่พึ่งแห่งเราได้ เพียงแต่นับถือแต่ไม่ปฏิบัติจะได้อะไรหรือ วันนี้นะคะเราได้ศึกษาเกี่ยวกับพระไตรปิฎกแล้วก็หลักธรรมคำสอนต่างๆไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย